ศิษย์ที่สร้างมนทินให้ลัทธิเต๋าอย่างเจ้าเนี่ยจะมีปัญญานำใครมารับใช้ชาติได้ฮะ
ฮะพี่เฮียงนั่นพี่พูดอะไรอ่ะ
เฮียงแซเต้าหยิน นี่มาหาเรื่องถึงหน้าจนแม่ทัพข้าเชียวแล้วเนี่ย
ท่านแม่ทัพข้าหรือจะกล้าหาเรื่องกับท่าน ข้าเพียงแต่ต้องการชำระสาสางสำนักให้สะอาดเพราะงั้นท่านอย่ายุ่งเกี่ยวจะดีกว่านะฮะ เทียนแซ เจ้ารู้จักแม่คนนี้ไหมเนี่ย
ท่านเต้าหยิน หญิงผู้นี้กำลังตั้งครรภ์นะคะท่านไม่ควรทำทารุณนางเช่นนี้นะ
ฮะผู้หญินเด็กในท้องของนางมันเป็นเลือดชั่ว ตายก็ไม่น่าเสียดายนี่นะ
ท่านเต้าหยิน เรื่องใดสำคัญกว่าท่านต้องคิดให้ดี ตกลงว่าท่านรู้จักนางไหม
ปล่อยข้านะ ข้าไม่รู้จักเต้าหยินพวกนี้สักคน
ว่าไงนะนี่กล้ากลับคำเหรอ ก็จะบอกข้าเองว่าเด็กในท้องของเจ้าเป็นลูกของมันน่ะ
เหลวไหล สามีข้าน่ะตายไปแล้ว เขาถูกหมาป่ากัดตาย ตายอย่างน่าอนาถด้วย หมาป่ามันทำร้ายข้า สามีข้าต้องการปกป้องข้ากับลูกไว้ เลยไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองกอดคอกับหมาป่าโดดเข้าไปในกองไฟแล้วก็ตายไปพร้อมกับมัน
ไม่ยังจะโกหกอีกนี่จะไปชู้รักเข้ามาใช่ไหมรับมาสิดีๆ
พี่ปล่อยนะเดี๋ยวนี้นะ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย
นี่ มอบคัมภีร์เก้าอีกไหมข้าและเจ้าสองคนจะไปไหนก็ไป
คัมภีร์ไม่ได้อยู่ที่ข้านะ
งั้นไปทั้งหมดละ
อะไรกัน
อย่าอยู่เลย
ตายจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
莫笑花会落，莫怨水会逝，最后。